อร่อยค่ะมากินด้วยกัน แกงคุดครู ค่ะค่ะ มีค่ะ นุ่มดีมากเลย อะไรก็ต้อง สวัสดีตอนเช้าค่ะ เจ้าบ่ตื่นแต่เช้าเนาะเจ้าก็บ่ได้ไปกิน
บ่แม่น
มาพี่จับกิน
ฉันบอกพวก
<coughs> ตกเนาะ
เมื่อกี้ฝนตก
อุ้ยเราไปได้บรรยากาศตอนฝนไอตอนแดดไม่ออก
มันจะมีสามฤดูค่ะตอนเช้ากับเย็น
ใช่ไหม
สายมาเมื่อกี้นี่ฝนตกค่ะสายมา
อืม ตอนนั้นลงไปตรงนี้แหละครับใช่ใช่เอาลงมาตรงนี้แหละแต่ว่ามันมีหลายจุด มันจะมีอยู่จุดตรงโน้นที่เป็น ถ่าย ถ้าถ่ายทอดสดมันจะเป็นเปิดกล้องอันนี้ค่ะ ค่ะ นี่เราจะเดินส่ง น้องบรรยากาศดีมาก ดูปากแดงแม่ดิ <laughs> ดูปากแม่เป็นแดงแดง เห็นบรรยากาศทางอื่น อยากอายคำก๋วยเตี๋ยว
ดูแล้วเหรอ
เอาพี่พึ่งโทรหาหนูตอนไหนนะ
ดูคุยได้คน
พี่พึ่งยังวะ
มาค่ะ <laughs> กินบรรยากาศสวยๆ กี่ขั้นเนี่ย ไม่ใช่จะ30ขั้นหรือนี่ ที่เขาทำลงมาให้ชม ตอนนั้นที่เราไปร้อนกว่านี้เอา มาค่ะ <laughs> กินบรรยากาศสวยๆ ก็รถก็อยู่ไหม
แม่นบ่ติ
ขอบคุณค่ะ
บ่ถอดออกไม่ได้ว่า
ขอบคุณค่ะที่รัก ที่รักกัน
เดี๋ยวกันกินอาหารเช้ากันหิวหิวหิว สบายดีกันเนาะคิดถึงนะคะ คิดถึง
ตรงเส้นคนเดินเส้นโลตัสร้านข้าวเกรียบอยู่ ปิดร้านหมดเลย
บะหมี่ด้วยกันพี่จับมาแล้ว
อ๋อกูฉันบอกพวกหนูไปแล้ว
อืม บอกวางไง
บอกให้ว่าให้ไปกินแล้วค่อยมา
แก่งคุดครู ค่ะค่ะ มีค่ะ สุภโชติลิมกองลาบ สุภโชติครับสุภโชติอันนี้ต้นยังเนี่ย ต้นอะไรป๊อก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  มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลย ค่ะมีนักกินบะหมี่นะมากินบะหมี่
มาเขียนก็คือมากินมันอยู่ ไม่ได้
เป็นหอ นะหอชมวิว ทางขึ้น บรรยากาศดีมากเลยค่ะคุณถาวรอากาศดีมากเลยค่ะ กูหวังสวัสดีครับหนุ่มเต้น มาดูบรรยากาศ ริมโขงค่ะ ฟ้า นั้นจะเป็นผักสลัดออกดอกแล้ว ที่ตะกี้ไปยืน ชมวิวให้ชมวิวตรง
แถวร้านแถว ร้านเขียวก็น่าจะมีค่ะแถวตะวันแดง
มากินบะหมี่นะมากินบะหมี่
มาเขียนก็คือมากินมันอยู่ ไม่ได้
ดอกเลยเนี่ยแพงพวย น้องแพงพวย อันนี้ดอกอะไรอะดอกเหลืองๆกินบะหมี่เหลืองกันอุ้ยหอมฉุยเลยนะหอมฉุยเลยเปิดฝาหม้อออกมาหอมฉุยเลย น้องกันมากิน
ไปวางมันที่นั่งอยู่ใต้อาคาร
น้องกันมากินมาม่าแล้ว
เขาจะเริ่มไม่ปิดร้านใช่ไหมลูก
ใช่ถ้าไปสั่งนั่นเดี๋ยวนะมันจะคงเศรษฐกิจนะพี่พิมนะ
เดี๋ยวดูถามเพื่อนให้ถามว่าเขาจะจอดตรงไหนเดี๋ยวถามเขา
หนึ่งกับคนจะ
นี่เราจะเดิน
ไหน
อยู่ตรงจุดรวม
มาดูใช้ครัวค่ะครู
นะ
ท่านผอมาเบิ่งใช้ครัว
จะพาเดินชอบแก่งคุดคู้นะคะ เดินชอบแก่งคุดคู้
อเมริกาโน่ ไม่เคยรู้วิธีการใส่ตับอยู่ด้วยนะ เขาเป็นคนเกาหลีแม่
อยู่ไหน
พยายามพูดไทยตลอด
อยู่ห้อง
มีแต่ บอกร้องสีมันได้
เป็นพากันไปเตี่ย ถ่ายดูหาดทราย เขาให้เราดูลงไปดูได้โอ้นั่นไงไม่น้อยลงไป ไม่น้อยลงไปจากตรงไหนอ่ะ
เส้นแบบ
แป้ง
แมนเป็นแป้งนุ่ม
อืม ช่วงนั้นบ่แข็งตรงนั้นนะเพราะว่าถ้าปกติ
มันตกเมื่อกี้นะคะแต่นั่นแหละคือตกแล้ว
อืม
มันอั้นมาหลายวัน
อร่อยอร่อย กินบะหมี่เหลืองกันอุ้ยหอมฉุยเลยนะหอมฉุยเลยเปิดฝาหม้อออกมาหอมฉุยเลย
ร้านคุณเอก
ต่อไปก็ไปชมหอศิลป์หออะไรกูหลังเป็นไปเซลฟี่กับคุณไว้กัน เนี่ย เซล
แดดเนาะ
เนี่ย มาแต่เช้า
มันไม่อยากไปมันไม่ได้เปลี่ยนชุด ค่ะคุดคูค่ะ
มีร้านแค่นี้นะ มีร้านก๋วยเตี๋ยว
อยู่ไหนร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหน
บ๊อกบ๊อกเนี่ยค่ะ
อยู่แก่งกุดคูค่ะ
ลงไปตรงโน้น นี่นี่นี่ให้ดู แม่น้อยแม่น้อยเราก็ลงไปดูได้เร็วด้วย ดูพี่ มาเลย เราจะลงไปดูข้างล่าง ไปสัมผัส บรรยากาศชาวเรือ ชาวเล
สามฤดูไปเลย
ตามฤดูไปเลย
ฝนตกมาแล้ว
ตกแรงไหมลูกที่เนี่ยมาดูวิวแก่งคุดคู้ สวยไหม สวยไหมสวยไหมตื่นหรือยังลูกตื่นหรือยัง ยังจะ
ไม่อยาก
แค่ปะใช่ โอเน็ตโอเน็ตโอเน็ตเดี๋ยวเดินไป ชอบร้านค้าดีกว่าเนาะพอละตรงนี้วิวตรงนี้ นะพอวิวตรง
พอกเหมือนกัน
มันน่าจะแซ่บกว่าไอ้ที่เราบีบเองอะ
นี้นะ
หรือเปล่า แม่นบ่
เพราะว่ามันเป็น รถก็อยู่ไหม
แม่นบ่ติ
ขอบคุณค่ะ
ก็บ่ถอดออกไม่ได้ว่า
ขอบคุณค่ะที่รัก ที่รักกัน
ลงมาเบิ่งริมฝั่งแม่น้ำโขง อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นมีเรือข้ามฟากบ่ฮึ เพิ่นมีเรือ มาค่ะ อยู่ที่แก่งคุดคู้ค่ะ
คือขนมเส้น
แก่งคุดคู้จังหวัดเลยค่ะ
อ๋อไม่ใช่ขนมเส้นไหนแยม
เลยว่ามาทัศนศึกษากันมาศึกษาดูงาน เป็นโรงเรียนประจำอำเภอเหมือนเรานะครูบู นะเหมือนเราเลยแต่ว่าบรรยากาศเขาแบบได้เลยผอหนุ่มๆรองสาม สั่งก้นกัน นี่5 บาทปะเนี่ย <laughs> ไม่มี5 บาทไหมสวัสดีจ้า เพื่อนมีนักเรียน1,100 กว่าคน เนอะแล้วก็มาที่โรงเรียนศรีสงครามนะที่เป็นโรงเรียนของศิลปินแห่งชาติ มันดีมากเลย อะไรก็ต้อง สวัสดีตอนเช้าค่ะ แม่มาแม่มาเร็วด้วย ดูปี้ มาเลย
บ้านนะคะ
อืม
สามฤดูเป็น